สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนาเป็นนาของผมเองนะครับแล้งมากเลยนะครับฝนไม่ค่อยตกสักเท่าไหร่นะครับผมสวัสดีนะครับทางช่อง YouTube นะครับพรชัยคนอำเภอน้ำขุนนะครับผมผมเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับขอฝากติดตามด้วยนะครับหากผิดพลาดอันไหนขออภัยด้วยนะครับผมถ้าติดตามผมเยอะๆผมจะได้มีแรงใจบันดาลใจทำต่อนะครับผมขอกำลังใจด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสระผมที่ผมเลี้ยงปลาด้วยนะครับที่ผมเอาเข้าเมื่อวานนี้นะครับเพิ่งวันนี้วันที่30นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม นี่เป็นนาของผมเองนะครับแล้งมากนะครับน้ำยังไม่มีเลยนะครับเนี่ยครับ หญ้าก็ขึ้นเต็มเกือบหมดเลยนะครับปีนี้ทางอุบลเองอำเภอน้ำขุนเองนะครับบ้านตะองเองแล้งมากนะครับผม ก็ยังไงก็ดูเอานะครับผมนี่นะครับ ไม่มีน้ำครับผม เพิ่งตกเมื่อคืนนี้ครับมีน้ำนิดเดียวนี่ครับกำลังมีนะครับรอดูวันนี้นะครับฝนจะตกอีกไหมนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ มีทางเดินนะครับเดินมาสระผมนะครับประมาณ200 เมตรนะครับจากนั้นมานะครับก็ถึงนะครับ นี่ครับเป็นบ่อปลาที่ผมเลี้ยงนะครับนี่ดูรอบๆสระผมก็ปลูกต้นนะครับต้นม่วงประพานไปด้วยนะครับ ปลูกไว้นะครับผม นี่ก็เป็นบ่อพะแยงผมเลี้ยงนะครับผมก็จะชอบเอาใบนะครับ ใบมันให้มันกินด้วยนะครับผมแล้วก็ในสระด้วยนะครับทั้งในบ่อพะแยงทั้งสระนะครับเลี้ยงไว้นะครับผม นี่นะครับให้บ่อพะแยงนะครับผม เลี้ยงมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ครับผม ดูเอานะครับผม นะครับนั่นในสระนะครับ เมื่อวานก็มาพาดูนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เต็มที่แต่วันนี้ พาดูนะครับ เลี้ยงนี้ก็หลายปลาครับเป็นปลาสวายปลานิลปลาตะเพียนนะครับผมส่วนบ่ออยู่บ้านก็เลี้ยงด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูบ่ออยู่บ้านนะครับเป็นบ่อปูนนะครับ นี่ครับ ครับผม ขอจบแค่นี้นะครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผมขอฝากด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะครับพรชัยนะครับคนอำเภอน้ำขุนนะครับผมขอได้มีกำลังใจนะครับได้ทำต่อไปอีกนะครับผมผมเพิ่งเปิดใหม่นะครับอาจจะผิดพลาดอันไหนขออภัยด้วยนะครับผมเพิ่งเริ่มทำใหม่นะครับผมเพิ่งเริ่มทำนะครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับผม